ปายกลับมาแล้วนะทุกคนจากช่วยน้ำท่วมแล้วใดๆเมื่อเช้าที่น้องไปช่วยน้ำท่วมน้องไลฟ์สดคนโก้ก็แอบเข้าไปดูเพื่อนนะ อืมแอบเข้าไปดูเพื่อนจ้าไปให้กำลังใจเป็นห่วงแหละเป็นห่วงพูดแบบนี้เป็นห่วง เป็นห่วงเขาพูดสิจ้าอืมแอบเข้าไปดูเขาความน่ารักของน้องที่ไปช่วยเอ่อ พี่ๆที่อยู่ภาคเหนือเนาะก็ช่วยแบบ entertain ร้องเพลงมั่งกับพี่ลำเพลินกับบูมอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันสนุกสนานมันมันจะได้ไม่เครียดไงทุกคน ดูสิดูน้ำสิ ดูน้ำแบบโอ้โห ไปน่ารักมากน่ารักจริงๆทุกคนน้องกลับมาแล้วนะคะน้องถึงกรุงเทพแล้ว น้องถึงกรุงเทพแล้วน้องบินกลับมาละ ส่วนคนโก้ของเราน้องนุกน้องก็ทำงานนะทุกคน ทำไมนุกถึงไม่ได้ไปกับปายเพราะนุกก็ทำงานค่ะ น้องเอ่อถ่าย เอ็ม วี ของน้องอืมน้องทำงาน คือน้องก็ส่งกำลังใจไปช่วยด้วยคือมีแพ็คของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยที่แพ็คช่วยกันกับวงน้องแล้วก็แม่ต้นช่วยกันทำหลังบ้านส่ง ส่งไป เอ่อเหนือคือแบบนี่คือความน่ารักของเขายังหล่อครับดูก่อนชุดยังหล่อรองเท้า <laughs> เออรองเท้าจ้าลูกเปลี่ยนรองเท้าก่อน น่ารักมากน้องๆน่ารักมากทุกคนสองแสบแยกกันทำงานเนาะแยกย้ายกันทำงานค่ะทำงานคือทำงานเนาะอืม ทำงานมันคือหน้าที่ หน้าที่คือหน้าที่จ้าแยกย้ายกันทำงานเดี๋ยว วงโคจรเดี๋ยวมันก็ อืมหมุนกลับมาหากันเหมือนเดิมค่ะ สองคนนี้มันเข็มนาฬิกามันหมุนหมุนวนอยู่วงกลมนั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอกเนาะ กลับมาแล้วเจ้าแสบของเรา
แล้วมาแหมเนอร์แล้วมาแหมเนอร์ ที่รักเหนื่อยไหมคะ
ที่รัก
ที่รักเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ไปตรงนู้นไหม น่ารักจังเลย
วันนี้สามสิบเธอไป
แม่
แม่
มาเร็วเร็วเร็วเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเร็ว
มามารวมเลยได้ไหมรวมเลยได้ไหม
มา
ให้รวมไปขอรวมมา เธอสะพายกระเป๋าเท่มากเลย
บอกเลย
เธอจะมีสะพายกระเป๋าอีกกระเป๋า
สอง เตรียมเตรียมเสื้อกับกางเกงไปไง
เอาไปเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนใช่เปลี่ยน เปลี่ยน
ฝนตกหนักไหมคะ
ฝนตกฝนเพิ่งตกไว้เมื่อคืนเขาบอกน้ำขึ้นเลยเขา น้ำขึ้นถึงเราเท่านี้เลย
รอ
เหนื่อยปะ
สูง
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
สนุก
เช้าเฉย
กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง
กินนิดหน่อย
พักผ่อน
พักผ่อนนะ
มามีบอกคิดถึง
ฮะ
มามีมามี
ไม่มา
มาหมดใจ
หมดใจ หมดใจแล้วคนเรา ครับ
วันนั้นเธอไม่ช่วยเราเลยนะ
secret ตัวนั้นอ่ะมันมีพวงกุญแจ
เธอไม่ต้องมาพูด
secret ตัวนั้นอ่ะมันมีพวงกุญแจนะ
คนที่ได้เหรอ
ใช่มันมีอยู่ในกล่องอ่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ได้เป็นกล่องนะ
ใช่
เดี๋ยวยังไม่แกะ กองไว้อยู่เลย
เธอไม่ช่วยเธอไม่ช่วยเราเลยวันนั้น
ป้า ตั้งใจซื้อเนาะ
โอ้ยพี่จะไปพูดได้ยังไง
เนี่ย เอา เอาแล้วน้องไม่เล่นเฟียยังโอ้ย ขอโทษ ตั้งใจซื้อว่า ว่า โอ้กูซื้อแพ็กอีกสู ป้าตัวแสบพักว่าไปซื้อแหนบแป๊บเดียวไหม เอาก็ยังล็อกหน้าจออยู่อ่ะ
ไม่ได้ล็อก
เฮ้ย อุ้ย
ไปโพสทั้งทีเนี่ยเจ้าคอยบอกเนี่ยเมื่อคอยไปคอมเมนต์ ผมพยายามเตือนตลอดแต่เขาไม่ฟังหรอก
ว่าเขาเป็นคอมเมนต์หูแล้ว
เนี่ยไอ้เข้มมันยังเขามาเนี่ยคนไปน้ำกันตลอดเขารู้ดิ ไอ้เบียวกับเพื่อนเจอไอ้เบียวกับว่า
ป้าเพื่อเจอตัวด้วย ป้า
เขาไปกี่รอบแล้วไอ้เข้มมา ก็ไปโพสทั้งสันเจ้าคนยากเนี่ยได้
เดี๋ยวกูแชร์คนนี้แหละ ป้าโทษ